นะพวกเจ้านี่ดิเขาได้สิเต็มคุนี่แหละพวกเจ้าเอ้ยนี่เลย เต็มคุน้อยนี่แหละ หอยจูบนะพวกเจ้าพุ่น พุ่น เป็นเพดานเลยมื้อนี้มันขึ้นมาเป็นเพดานเลยพวกเจ้าโพดโพบักโบบักแตงพุ่นนะ พุ่นนะเบิ่งนี่พุ่นนะ โพดโพบักโบบักแตงมีแต่หอยจูบทั้งนั้นมื้อนี้ขึ้นมาเต็มหมดเลยนี่พุ่นนะ อืม พุ่นนะพวกเจ้า ป้าดพุ่นนะเข้าไปในพุ่นเห็นบ่ พุ่นเห็นบ่ เต็มเบิดนี่ เต็มเบิดนี่เฮ็ดได้สิเอาไว้ ก็บ่เบิดจักเทื่อเอาบ่เบิดจักเทื่ออยู่แล้วเรื่องเอานี่นะ อยากให้เบิ่งซื่อ เบิ่งพุ่นน่ะพวกเจ้าโอ้ยเป็นชีบๆอยู่พุ่นน่ะ โอ้ โพดโพโพดโพมาเบิ่งพวกเจ้าโพดโพมื้อนี้ขึ้นหลายอหลีหอยจูบขึ้นหลายอหลีพุ่นน่ะ พุ่น เต็มเบิดนี่ เต็มเบิดโอ้ my god my god พวกเจ้า โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย ตาย
อัน
ไม่แหละพี่น้อง
บ่ดอกกะสิสูบยาปังเลย
สบายดีพี่น้อง Hello everyone, we here again. Gonna go down and get the snail again. มาเก็บหอยอีกแล้วเด้อพวกเจ้าเด้อมื้อนี้
สามเทื่อสี่เทื่อ
บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเด้อพวกเจ้าเด้อมาเก็บหอยมื้อนี้
โทษฟัง
ไป
อ่ะไป
ไปเดินทางไปเก็บหอยนำกันมื้อนี้ เอาข้าวมากินข้าวป่าพร้อมนะพวกเจ้า เอาข้าวเอาน้ำเอาหมากไม้มากินข้าวป่า พร้อม ตามมา
คนงามคนนี้อัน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 โตมาเฮ้ยเมื่อคืนนี่ อันนั้นโอ้เฮ็ดหยังเพิ่นว่า
ทางย่างไป บรรยากาศ บรรยากาศพุ่นนะสูบยาปกปกแล้วปิ้นมาบังดูผู้สูบยาพุ่นเอาอีกแล้วพวกเจ้า
โอน โอ้ย มาเด้อมาเก็บหอยเด้อมาลินทะเลเด้อ
สูบยาปกปก เนี่ย อืม เก็บหอยเด้อยายว่ะเป็นทะเลพวกเจ้า เจ้าหน่อยก็มาบ่ได้แล้วพวกเจ้ามันสิเริ่มหนาวแล้ว
ไปที่ใกล้ๆแล้วมันจะต้องมีบ่อนเผา อยู่แถวนั้นมันว่าง
อืม
มัน นี่ได้บอลนี่กับแฟนอยู่นี่
แสงแดดมาทางนี้ทางนั้นแสงแดดพุด
แฟนกับเขาที่ไหนไหนเด็ก นี่ระบบเจีย
ไปสิเด้อโอเคมอดเด้อไปสิเด้อเด้อ
จ้อย
เอาสิฮอดแล้วไปพวกเจ้าตามกันมาเบิ่งมาฮอดนี่แล้วพวกเจ้านี่เด้บรรยากาศ นางดอนสิไปฟากนั่นไปคนละฟากพวกเจ้า
เออ แบ่งกันไปที่มาพี่แล้วหุ่นไปพูดสอง มาเด้อมาเด้อมาเก็บนะคอยเด้อแห่งเดียวเด้อนี่เด้อ
เก็บหอย <laughs> ไปได้เรื่อยไปทางนั่นเพราะว่าทางนั่นนั่น ทางนั้นมันอยากลงน้ำได้หน่อยหนึ่งพวกเจ้าคอยบ่อยากลงน้ำคอยอยู่ทั้งเทิงขอนหั้นนะ ก็เลยสิมาทางพี่ บรรยากาศอ่อนเก็บอันซูมให้เบิ่งอีก บรรยากาศ สบายเช้ามา ชมทะเล เอื้อยคอยอยู่หัน ไปทางคุณ ไปมาชมกันต่อ พี่อยู่โหนหินพี่เขาเห็นนะผู้
เออ
โหนข้างหน้าเลย
เขาเอามาจิ้มเขาบ่ได้อันนั้นดอกเขาน่ะน้อยเขาก็จิ้ม นั่งจิ้มอยู่เจ็บแอวแล้วก็
อืม
เพิ่นก็ย่างลงมาน่ะ เฮ็ดหยังขอยก็จิ้มมันหัวน้อยนี่แหละ
จริง เอาพวกเจ้าไปติดตามเมืองข่อยมัน หอย หอยจูบมามาพวกเจ้า เก็บหอยจูบมากัน ถ้าหน่วยน้อยๆอยู่พวกเจ้า สิเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ได้เด้อ หน่วยหลายก็สิบ่เอา หอยจูบกันนี่อยู่ตามโขดหินจังซี่ล่ะพวกเจ้าเอาง่ายง่าย เอาง่ายขนาดพวกเจ้าเอ้ยอยู่ตามโขดหินจังซี่ล่ะนี่เห็นบ่ ขอโทษขออภัยเด้อคันบ่ได้ยินเสียงข่อยเด้อมัน ทะเลมันอันนั้นหนนะ คลื่นทะเลหนนะ จะได้พัดสิว่าข่อยปากอีหยังงุ้มงิ้มงุ้มงิ้มงุ้มงิ้มบ่ได้ยินเสียงก็สิว่าข่อยอีกแล้ว นี่ นี่บ่อึดหอยนะ แล้วสิเลือกเอาหน่วยใหญ่ได้เนาะ นี่ พวกเจ้า อุ้ย เอาบ่ไหวมันหลายโพดพวกเจ้าเอ้ยหอยนี่พุ่นนะ หอยจูบ หอยจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนี่อืม เห็นบ่ มันจังสิอืมอืม อืม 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 เห็นบ่ มานี่อีกนี่อืมอืม เอาสิ เก็บแบบรัวๆม่วนม่วนม่วนพิงพิงม่วนม่วน อืม เก็บแบบม่วนๆเพลินๆเลยพวกเจ้าเอ้ย อืม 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 ซุมนี้หน่อยน้อยเขาก็บ่เอาเนาะเอาหน่วยใหญ่เด้ อืม อืม น่ะอยู่ในน้ำพุ่นนะพวกเจ้าเห็นบ่ น้ำมันบ่ทันลงพวกเจ้า เพราะว่าอยากเหยียบน้ำลงไปพุ่นนะเห็นบ่ อยู่ในน้ำพุ่นนะ คือเอื้อยข่อยแล้วย่างลงไปแล้วแล้วงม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 รวบเอาเลยพวกเจ้า คือพุ่นอีกพุ่นนะเห็นบ่ เห็นบ่พุ่นนะ หอยทั้งนั้นเลยนะ เออไปโงดหินมันก็หอยทั้งนั้น อืม หอย น้ำไหล สบาย พวกเจ้า โอ้ยพุ่นนะฮุบเอาเลยอ่ะ เอาเลยฮุบเอาเลย จะมาจ่ายอยู่จังสี่บาทนี่ เอาเลยฮุบเอาเลย เอาเลยเอา เอารวบไปเลยเนาะ เอาจุ๊บจุ๊บ มาเลย อืม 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 กอบเอากอบเอาเจ้า กอบเอาเลยนี่กอบเอาเลยกอบเอาเลย อืม ลายกระดอ อืม อืม นะ ว้ายคุณนะอยู่เจพี่อีกพวกเจ้านี่ เห็นอยู่บ่ล่ะนี่ สิเอาเท่าไหร่ก็บ่เบิดดอกเด้อพวกเจ้าเด้อหอยอยู่นี่หั่นนะ เอาจังใดก็บ่เบิดอือ อย่าสิย่านมันเบิดเด้อ ก็สิว่าค่อยกินบ่เลี้ยงอันกิน บ่เหลืออีกเพราะว่าอิหยังก็กินของเขาเบิดเพราะสิว่า บ่แม่นนะพวกเจ้า อันนี้ของธรรมชาติเด้ เขาสิเอาไปกินเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังของธรรมชาติ อืม นี่ แน่นเบิดในพวกเจ้านี่เต็มอยู่นี่เห็นบ่ โงนหอกโงนหินอยู่พุ่นเห็นบ่พุ่นน่ะ เห็นบ่อยู่เทิงพุ่นน่ะมึงเด้อข่อยซูมให้เบิ่งเด้อพุ่น พุ่นแม่นเบิดพุ่นน่ะเห็นบ่ฮะห่าน มีแต่หอยทั้งนั้นหั่นเห็นบ่พุ่นมีแต่หอยทั้งนั้นพุ่น พุ่น โอ้ย มีแต่หอยจุ๊บโพดโพหอยจุ๊บ อืม เก็บเอาอยู่ในน้ำนี่เบิ่งนี่ อยู่ในน้ำเด้อพวกเจ้า ข่อยข่อยบ่ได้ลงน้ำข่อยอยู่โงนหินแต่ว่า ข่อยยื้อลงไปได้อันนี้ นี่ บ่ บ่ ตีนข่อยอยู่ฝั่งพี่เด้อ อือ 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 อือมันยาก ไม่ลงไปน้ำ เปียก นี่เห็นบ่ เต็มเบิดอยู่ค่ะเห็นบ่ เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ เจ้า เลือกเอาเนาะก็อยู่จังซี่ให้เฮาเลือกเอาเห็นบ่ เฮาก็เลือกเอาคันหน่วยน้อยเกินเฮาก็บ่เอา นี่ เห็นบ่ หน่วยซ้ำหนึ่งเฮาก็เอา หลายขนาดพวกเจ้ามาเก็บซอยได้โอ้ย เมื่อยละ หลายกระดอกกระเดียเก็บทวาดถวาย เก็บจังใดก็บ่เบิดเนาะหอยจุบนี่ เจ้ามายามคอยเด้อเด้ออเมริกาเด้อ มายามเด้อมายาม Pheng สาวลาวอเมริกา สิพามาหาเก็บหอกเก็บหอย มาโลดเด้อพวกเจ้าเด้อ มายามค่อยเด้อ อยู่อเมริกานี่นะมามายามมาพามาเลาะนี่นะ โอ้ยเจ็บแอว มีเจ็บแอวอย่างเดียวเด้อพวกเจ้าเด้อ คนย้ายนั่นนั่งขมุมขมุมอยู่คนคนบ่ ไปแล้วย้ายนะคะเด็ก เด็กย้ายนะก้มสงบสงบอยู่ค่ะ ย้ายนี่มันก็ไม่ได้ใจ พวกเจ้าเป็นลืบๆอยู่ เอ้ย โพดโพบกโบบกแตงโพดโพบกโบบกแตง มีแต่หอยจูบทั้งนั้นเลยพวก โพดโพบกโบบกแตง สิเก็บนะเด้อ เด้อโอ้โอ้ยสิล่มซ้ำเลย มาเก็บซอยกันเลยมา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  อืม มาเก็บซอยกันมาพวกเจ้าโอ้ย คิดฮอดพวกเจ้าได้เนาะอยากให้มาเก็บนำได้เนาะจะมันซาดว่าหลายกระดอกกระเดี่ยอืม อืม นี่ ให้เลือกเอาเลยพวกเจ้าเอ้ยนี่ เลือกเอาเลยหน่วยน้อยเกินก็บ่เอาเนาะ หน่วยซ้ำหนึ่งนี่สิเอาไปให้อัน ยายนั่นแล้วสิจิ้ม อืม โอ้ย นั่นอันเดิมพวกเจ้ากระดอกกระเดี่ยแท้นี่ฮอด โอ้ยรุดมือกับปานนั้น จักสิเอาตัวเด้อรุดมือกับปานนั้น อืม อืม มันขนาดเลยนี่ซุ้มนี่น้อยบ่เอาเนาะ เอาเบิ่งซุ้มนี้ นี่เอานี่เอา ไปให้ยายนั่นจิ้มนี่ ไปสม เอาพี่ต้องเบิ่งดู โอ้ยเมื่อย เก็บไปน้ำกระจมไปน้ำ แล้วก็พวกสารพัดพิษจะมาเล่าอีกโอ้ยเก็บอืม อืม อืมอืม อืม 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 อืมหอยจุ๊บจิ๊บมา เก็บหอยจุ๊บกันเออ เออ อ่ะพวกเจ้านี่ดิ เขาได้สิเต็มคุนี่แหละพวกเจ้าเอ้ยนี่เลย เต็มคุน้อยนี่แหละ แต่ว่าพวกเจ้าให้เบิ่งนี่นะเบิ่งหอยนี่นะ โอ้ยมันมันคอยตั้งเบ้าปากเป็นเด้นี่เบิ่งพุ่นนะ เบิ่งพุ่นนะ หอยจูบนะพวกเจ้าพุ่น พุ่น เป็นเพดานเลยมื้อนี้มันขึ้นมาเป็นเพดานเลยพวกเจ้าโพดโพบักโบบักแตงพุ่นนะ พุ่นนะเบิ่งนี่พุ่นนะ โพดโพบักโบบักแตงมีแต่หอยจูบทั้งนั้นมื้อนี้ขึ้นมาเต็มหมดเลยนี่พุ่นนะ อืม พุ่นนะพวกเจ้า ป้าดพุ่นนะเข้าไปในพุ่นเห็นบ่ พุ่นบ่ เต็มเบิดนี่ เต็มเบิดนี่เฮ็ดได้สิเอาไว้ ก็บ่เบิดจักเทื่อเอาบ่เบิดจักเทื่ออยู่แล้วเรื่องเอานี่นะ ถ้าอยากให้เบิ่งซื่อ เบิ่งพุ่นน่ะพวกเจ้าโอ้ยเป็นชีบๆอยู่พุ่นน่ะ โอ้ โพดโพโพดโพมาเบิ่งพวกเจ้าโพดโพมื้อนี้ขึ้นหลายอหลีหอยจูบขึ้นหลายอหลีพุ่นน่ะ นู่น เต็มเบิดนี่ เต็มเบิดโอ้ my god my god พวกเจ้า โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย ตายตายตาย มาทำการเก็บมา เพื่อนเล็บเก็บไปแต่แทบพี่ไปละอือ เก็บแต่พี่ไป อืมเก็บมาพวกเจ้าเก็บอีกแล้วหอยจุ๊บจุ๊บ
ฮอดหนาวก็ยากข่อยนี่หัวข่อยให้เลยเลยถ้าบ่นอนพูดพอเว้นบ่ก็นอนบ่หลับฮ้อนก็ยาบางเทื่อเรามันฮ้อนหลายเราออกมาเบิ่ง
<laughs> เก็บหอยพวกเจ้ายายเก็บหอย
โอ้ยแล้วว่าคอยมาเปิดอันนั้นอันนั้นนอนบ่หลับเฮา
ต้นมะกรูดก่อนหลายเติบนะพวกเจ้าคุณน่ะเห็นบ่หอยจุ๊บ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 คุณน่ะอืมนี่มาฮอดบ้านแล้วพวกเจ้าได้ส่ำนี้ล่ะนี่มันมีหลายกว่านี้แต่เฮาบ่เอาเฮามาแต่พอกินเนาะมื้อหน้าเขาก็เอาใหม่ That's all I got today, you guys. Like um ซ้ำกับ <laughs> ซ้ำกับคุน้อยน้องแคมนี่แหละ <laughs> Like a bucket, like that small bucket. I didn't want it that much. เอาแค่นี้แล้วพวกเจ้ามากินมื้อหน้าอยากได้ก็ไปเอาใหม่เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อขอบใจทุกคนทุกกำลังใจ Thank you for everyone for watching. Bye bye.